เราจะมาทำการทำให้ ruby ของเราที่มีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ruby ตรงนี้ให้เพิ่มมากกว่า สองพัน ruby สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมในรูปแบบออฟไลน์ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้แบบไม่มีสะดุด เพราะว่าทางแอปรองรับระบบในการปิดหน้าจอโทรศัพท์ สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมด ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท สำหรับวิธีการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกัน และที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด ไลน์ สองสอง เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ก็เปิดมานานกว่า หก ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับ สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กันที่ ไอ ดี ป้ายม่วงกับซีรีส์ดอง ruby กันอีกแล้ว ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบเจ็ด แล้วบอกได้เลยว่าคลิปนี้ เราจะมาทำการทำให้ ruby ของเราที่มีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ruby ตรงนี้ ให้เพิ่มมากกว่า สองพัน ruby ให้ได้ภายในคลิปนี้คลิปเดียว ไม่รู้ว่าผมจะทำเป้าหมายสำเร็จหรือเปล่า แต่ผมจะพยายามทำให้เต็มที่แล้วกัน และอีกอย่างหนึ่งคือผมจะมายกระดับ ไอ ดี ของผมด้วย ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือว่าจะดับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย ก็คือผมจะเปิดกาชาโคลาโบด้วยนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชากันเรามารับของรางวัลกันก่อนละกัน ซึ่งของรางวัลตรงนี้มีของรางวัลที่มาจากด่านเขาวงกตด้วย ซึ่งผมได้ทำการไปเล่นมาทั้งหมดหนึ่งรอบ แล้วก็ได้ของรางวัลมาเล็กๆน้อยๆก็ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ruby แล้วก็ สิบสอง ตั๋วกาชา แล้วก็มีเพชรม่วงอีกแสนห้าแล้วก็รูปโปรไฟล์นั่นเอง เดี๋ยวเรามารับของรางวัลทั้งหมดกันเลยว่าเราจะได้ของรางวัลทั้งหมดแล้วก็ได้อะไรมาบ้างสำหรับคลิปนี้บอกเลยว่าเกิดแน่นอน เราไปดูกันที่กาชากันหน่อยนี่ตอนนี้ ruby ของผมก็อยู่ที่ สองพันสี่สิบห้า ruby แล้ว ซึ่งมันมากกว่า สองพัน ruby แล้ว แต่ว่าผมยังไม่หยุดเดี๋ยวผมไปหาเพิ่มอีก และตั๋วกาชาตอนนี้ของผมมีอยู่ สามสิบห้า ใบ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกาชากัน เราไปรับ ruby จากการปิดลีก พี วี พี กันสักหน่อยละกันว่าเราจะไปจบที่ลีกอะไร โอ้โห ทีแรกผมเข้าเกมมานึกว่าจะจบได้เป็นเพชรสามที่ไหนได้จบแค่ทองหนึ่งโอ้โห สัปดาห์นี้คือเล่นยากจริงๆ หลังจากที่บอทเขาแบบเก่งมากๆ ผมก็เล่นยากพอตัวเหมือนกัน บวกกับผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้ามาเล่น ไอ ดี นี้ด้วยแอบเสียดายมากๆ ดีไม่ดี ไอ ดี นี้อาจจะไปจบที่เพชรสองก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีเรนเจอร์ไม้ตายลับของ ไอ ดี นี้มาปั้นให้ดูแน่นอน แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ เพราะว่าถ้าปั้นตอนนี้บอกได้เลยว่าผมไม่น่าจะได้ไปยืนลีกแบบชิวๆแน่นอน น่าจะล่วงลีกแบบทีเดียวแบบ ตกไปท้องหนึ่งก็ได้อะเดี๋ยวเราขอไปทำการเปิดกาชาเพื่อเสริมแก่ง ไอ ดี หน่อยละกันซึ่งรูบี้ตอนนี้ก็หลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วแหละว่าผมมีรูบี้ สองพันหนึ่งร้อย รูบี้ซึ่งถ้าเปิด Ranger เดือนนี้ผมได้ยันการันตีเลยแต่ว่าผมไม่เปิดเพราะว่าผมจะเก็บสะสมรูบี้ให้ถึง ห้าพัน เจ็ดพัน รูบี้แล้วก็ไปรอรอบเกียร์ที่ผมต้องการซึ่งเกียร์ที่ผมอยากได้มากที่สุดตอนนี้คือเกียร์ในเดือนของกันยายนซึ่งเป็นเกียร์ของจันทาผมอยากได้มากๆที่จริงผมอยากเปิดตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วแหละแต่ว่ารอบที่แล้วผมเพิ่งเริ่มสะสมรูบี้ก็เลยไม่ได้เปิดนั่นเองเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาหน่อยละกันซึ่งงบของเราได้เตรียมมาทั้งหมดสามสิบห้าตั๋วขอให้ได้เถอะถ้าได้มาผมปั้นแม็กคู่ด้วยเพราะว่าผมต้องการตัว damage มาเล่นมากๆหลักๆแล้วที่เราต้องการคือหมาซิลมาหมาหน่อยห้าตัวแรกเราต้องเกิดแล้วแหละสำหรับห้าตัวนี้ ถ้า ไอ ดี ป้ายม่วงของผมเปิดได้บอกได้เลยว่ากบเหลือแน่นอนสามารถทำเป็นตัว พี ร้อยได้ด้วยโอ้โหตอนนี้คือกบผมเหลือมากจริงๆหลังจากที่ผมเปิดได้โคลโบรอบล่าสุดที่ผมเปิดได้ก็ไม่รู้แล้วแหละว่าเป็นรอบอะไรแต่น่าจะเกลือมาเป็นปีแล้วแหละโอ้โหตัวแรกก็ได้เป็นฮิเมะเลยไม่อยากจะได้เลยจริงๆสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ขอตัวในเดือนนี้หน่อยหน่อยเถอะผมขอในเถอะสักตัวหนึ่งขอคู่เก่งผมขอแค่นั้นแหละเพราะว่าผมจะปั้น max แล้วก็เอามาเล่นจริงเพราะว่าตอนนี้คือทีมของผมไม่มีเรนเจอร์ตัวอะไรเอามาเล่นเลยโอ้โหชายหาดทำไมไอดีป้ายม่วงสายฟรีของผมต้องโดนแบบนี้คือเรนเจอร์โคลโบตัวเก่งๆก็แทบจะมีน้อยนิดอยู่แล้ว ดันต้องมาเปิดตามล่าตู้ที่มันแบบหลายคนก็คอมเมนต์มามาบอกกันในเสียงเดียวกันว่ามันเปิดออกยากมากๆผมทีแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าหลายๆไอดีของผมก็เปิดได้แต่พอผมมาลองเปิดเองโอ้โหรู้เลยว่าไอดีป้ายม่วงของผมคือดวงไม่ค่อยดีเลยกดข้ามเลยละกันโอ้โหไม่ได้ผมไม่ลุ้นแล้วแหละตอนนี้ไม่ได้ก็ไม่เอาผมรอรอบถัดไปเอาดีกว่าโอ้โหเรียบร้อย สิบตัวสุดท้ายขอเฟี้ยวๆหน่อยขอตัวของมาซิลหน่อยโอ้โหโรบินฮูด มันเอลเหมือนกันแหละมันตระกูลเอลที่ยิงธนูเหมือนกันแต่ไม่ใช่ตัวนี้ผมไม่ต้องการโอ้โหเรียบร้อยเลยได้พูดมา เรียบร้อยกันเลยทีเดียวสามสิบห้าใบที่เราเสียไปไม่ได้เรนเจอร์ตัวอะไรมาเสริมแกร่งทีมเลยเกียร์ธาตุมืดผมก็อยากได้และเกียร์ธาตุไม้ผมก็อยากได้แต่ว่าต้องอดใจเพราะว่าเกียร์ที่ผมต้องการมากที่สุดคือเกียร์ในรอบของเกียร์จันทานเองเอาเป็นว่าเปิดไม่ได้เราขอไปตี พี พี หน่อยละกันโอ้โหเกมตั้งรับของผมคือบอกได้เลยว่าชนะรัวๆเลยแล้วก็บวกกับแพ้ด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะชนะมาเรามาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยว่าเราจะสู้ได้ไหมโอ้โหเกมแรกมาก็เจอแต่ทีมตึงๆเลยขอลีหนีหน่อยละกันเพราะว่าตัวบินผมลองสู้มาแล้วตีไม่ไหวเลยมาหน่อยขอทีมตึงๆหน่อยที่มันไม่มีตัวบินทีมนี้มีบาวล็อกเก้าดาวแม็กเหมือนกันด้วยผมขอจัดทีมนี้เลยละกันมา บอกได้เลยว่าเจม่วงของผมเกมนี้ได้เฉิดฉายแน่นอนเพราะว่าหลังจากที่ผมได้ทำการใช้เจม่วงมาอย่างยาวนานผมรู้สึกได้เลยว่าเรนเจอร์ตัวนี้มันเป็นเรนเจอร์ตัวที่สามารถตบเรนเจอร์เก้าดาวได้ทุกตัวในเกมเลยผมกล้าพูดเลยว่าเป็นตัวที่ตบได้หมดเพราะว่าการเสกของมันคือโอ้โหคือไม่ต้องพูดเลยแหละมันเสกลึกมากๆโอ้โหฝ่ายตรงข้ามก็มีตัวเสกเหมือนกันตานี้เอาเรื่องเหมือนกันแหละ ไม่รู้ว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ทีมของเรากลายเป็นเอกสารหมดแล้วแต่ถ้าเทียบเรื่องของการเสกผมต้องยกให้เจ้าเจม่วงเพราะว่าเจม่วงข้อดีคือมันเสกได้นานกว่านั่นเองมามาวัดกันที่ตรงนี้แหละ บอสเอกสารปะทะเจม่วงแต่ว่าทีมของผมแทบจะยืนไม่ได้เลยเป็นเพราะอะไรไม่รู้ damage ทีมเราก็ไม่ได้ขาดเหลืออะไรขนาดนั้นแต่ทำไมเราสู้ทีมฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ผมก็แอบงงๆเหมือนกันแหละจังหวะนี้ต้องพลิกแล้วแหละเจม่วง เจม่วงผมหายหมดเลยโอ้โหบาวล็อกฝั่งตรงข้ามเก็บเจม่วงผมไปหมดเกมนี้คือน่าจะไม่รอดแล้วแหละโอ้โหดูจากสถานการณ์แล้วเข้าขั้นวิกฤตเลยตอนนี้โอ้โหเรียบร้อยไหมเจม่วงก็เอาไม่อยู่แล้วแหละบอสเอกสารเขาใส่เกียร์อะไรไม่รู้ผมขอไปดูหน่อยละกันเกมนี้ยังไงก็พลิกไม่ได้แล้วแหละดูจากการที่ฝ่ายตรงข้ามสวนผมมาคือโหดมากๆโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าบอทมันจะโหดได้ขนาดนี้ผมเจอเกียร์ฟรีตบด้วยซ้ำโอ้โหก็คือ ไม่เหลือเขาเดิมเลยทีมผมหมดกันเจอแบบบอสถ่ายเอกสารใส่เกียร์จิ้มลิ้มแบบนี้ตบผมยับเลย มาสู้กันอีกเกมละกันทีมนี้มีบอสคนนอกกฎหมาย ถ้าผมตีทีมนี้ชนะผมบอกได้เลยว่า ผมไม่อยากจะพูดเยอะอะเกมนี้ถ้าบอทมันอ่อนก็ อืมผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละตาตะกี้คือผมแบบแพ้แบบยับเยินเลยถ้าเกมนี้ผมชนะได้ผมว่ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะมา ปกติแล้วเกมนี้ของผมต้องโดนยิงยับยับเลยแทบจะเล่นไม่ได้เกมนี้มาดูกันว่านี่ทำไมเกมนี้เจม่วงของเราแม่นเป็นพิเศษก็ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่ามันแม่นเป็นพิเศษโอ้โหถ้าผมชนะทีมนี้ได้ผมแค้นทีมตะกี้แหละคือทีมตะกี้แทบจะไม่มีอะไรสู้ทีมนี้ได้เลยแต่ว่าผมดันตีทีมนี้ชนะเฉยเลยโอ้โหเจม่วงเกมตะกี้คือเหมือนเจม่วงของผมโดน nerf แล้วไป buff ให้เจ้าบอสเอกสารผมเคืองมากเกมตะกี้โอ้โหอะไรไม่รู้ บอทก็บอทเถอะโอ้โหบอทบางทีมก็อ่อนเกินทีมนี้เก้าดาว max เกือบทั้งทีมผมชนะมาได้งงเลยเกมนี้ เดี๋ยวผมพาไปส่องเกียร์ละกันเผื่อคนดูหลายคนยังไม่เชื่ออะทีมนี้ที่เราตีชนะมาผมว่าเกียร์น่าจะเหนือกว่าทีมตะกี้โอ้โห ผมกะว่าจะเอามาขิงทีมฝั่งตรงข้ามตะกี้ที่ไหนได้เกียร์โอ้โหยิ่งกว่าตะกี้อีกคือหลบ skill ของเขาแทบจะเป็นศูนย์เลย โอ้โหก็ไม่แปลกแหละที่ผมตีได้ง่ายขนาดนี้เอาเป็นว่าไม่เป็นไร reset ทุกอย่างแล้วก็ไปเริ่มต้นกันใหม่มาผมขอเจอทีมที่ไม่มีตัวบินแล้วก็ตัว damage ภาคภาคพื้นที่มันแรงๆแบบนี้ผมไม่ตีแน่นอนแหละบาวล็อกผมเอาไม่อยู่ทีมถัดไปทีมนี้แลดูไม่มีอะไรเลยผมว่าน่าจะสู้ได้ไหมเจม่วงของเขาใส่อีกแล้วใส่ปากกาเลี้ยวหนาดอีกแล้วมา ไม่รู้ว่าเจม่วงของเขากับเจม่วงของผมใครจะแม่นกว่ากันถ้าเขาแม่นกว่าผมก็ปล่อยให้เขาแม่นไปเถอะคือผมแทบจะไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วแหละเกมนี้ขนาดผมใส่เกียร์ก็ไม่ถึงขั้นแย่ขนาดนั้นแต่ทำไมโอ้โหเรียบร้อยเลยเจอตัวอะไรไม่รู้แต่ว่าเจม่วงของเราตานี้ถือว่าแม่นเอาเรื่องเหมือนกัน ยัดบ้านแบบนี้โอกาสรอดค่อนข้างที่จะน้อยนี่ไงเจม่วงทำงานแล้วเริ่มทำพิษแล้วฝ่ายตรงข้ามก็ทำพิษเหมือนกันโอ้โหกลายเป็นหินทั้งสองฝั่งแบบนี้ต้องมาวัดกันที่เรื่อง damage แล้วแหละว่าใครเหนือกว่าซึ่ง damage ของเราก็น่าจะเหนือกว่าแหละนี่เขาใช้พายุมาแล้วจังหวะนี้ไม่น่าจะเป็นอะไรแหละดูจากโอ้โหดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะชิวๆเกมนี้โอ้โหเรียบร้อยเจม่วงผมทำพิษได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เอเลนเคกป้อมเคกป้อมเข้าแล้วนิดหน่อยนี่โอ้โหเอเลนก็ยังเป็นเอเลนอยู่ยังค่ำกระโดดเข้าไปเคกป้อมเรียบร้อยเกมนี้น่าจะจบแล้วแหละนี่ก็อย่างที่เห็นเลยว่าชนะมาได้แบบไม่ค่อยยากเย็นสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะต้องใช้ item ไปทั้งหมดก็ตามมา ขอไปดูเกียร์เขาหน่อยละกันทำไมถึงโดน skill เจมม่วงง่ายโอ้โหเกียร์ก็ไม่ได้แบบแย่อะไรขนาดนั้นก็ถือว่าเป็นเซตมาตรฐานหมดเลย แถมยังไม่พอเกียร์อาวุธตัวแน่นอนของเขาก็มีเยอะด้วยไม่แปลกโอ้โหทีมนี้ น่าจะเพราะแบบเขาใส่เกียร์ค่าพลังชีวิตน้อยหรือเปล่าทีมนี้บอสมืดสองตัวโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆถ้าแบ่งมาให้ไอดีผมสักตัวผมบอกเลยว่าไอดีผมเกิดแน่นอน วัดใจกันแล้วแหละไอดีนี้ผมขอตีเลยละกันมาเรามาลุ้นกันเลยว่าเราจะตีชนะหรือเปล่าสำหรับเกมนี้ผมว่าน่าจะมีความเสี่ยงสูงที่ทีมของผมน่าจะโดนยัดเยียดแบบถึงหน้าป้อมเลยแต่ว่าเราไม่เป็นไรเพราะเรามีบาวล็อกอยู่เราจะเน้นพัดไปก่อนเพราะว่าพัดพายุก่อนยิ่งได้เปรียบแล้วก็แช่ไปเลยผมไม่รอแล้วนี่ damage ซัดไปเลยแบบนี้โอกาสที่เขาจะพลิกล็อกกลับมาชนะมีน้อยมากๆแทบจะเป็นศูนย์เลยแต่ผมก็ไม่ไม่ประมาทเพราะว่าผมจะกด item อมตะ save อีกรอบนึงหลังจากนี้คือถ้าเขากด item มาผมก็ไม่เหลืออะไรที่จะไปสู้เขาแล้วแหละนอกจากลูกไฟตอนนี้เรียบร้อยเกมนี้ก็มาวัดกันละว่าเราจะสู้เขาได้ไหมเพราะว่าตอนนี้โอลิเวอร์ของผมแล้วก็ตัวของบากิก็เริ่มตั้งตีได้แล้วเรียบร้อยนี่ไงผลของการมีบอสมืดสองตัวเจอผมตีไปดิเพราะว่าผมเปิดไม่ได้ผมแค้นมากๆรอบของตู้มืดเป็นรอบที่ผมเจ็บหนักที่สุดแล้วแหละ อ่ะเรามาลุยกันต่อที่เกมถัดไปมา เกมถัดไปทีมแรกที่เราเจอมีเมลิโอดัสด้วยตัวนี้ตก meta ไปนานแล้วแต่ก็ยังมีคนนำมาเล่นอยู่ทีมนี้ถือว่าเกียร์เขาสุดมากๆเกียร์มีทั้งอัปเกรดธาตุแล้วก็มี ranger ตัวดีๆด้วยแต่ผมไม่กลัวเพราะว่าบาวล็อกของผม แรงกว่าแน่นอนมาเรามาวัดกันที่เกมนี้เลยแล้วกันว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่ามาวัดกันที่ ใครตีหนักกว่ากันและเกมนี้ใครหนักกว่ากันก็ชนะไปผมขอใช้ item save หน่อยละกันไม่ประมาทดีกว่าแล้วก็ item น้ำแข็งไปต่อเมลิโอดัสก็เมลิโอดัสเถอะตานี้เจอเจม่วงเข้าไปก็ไม่น่าจะรอดสักรายแหละ จังหวะนี้เอาแล้วเอเลนของผมเริ่มทำพิษแล้วแหละเอเลนของผมกระโดดยิงๆเข้าไปแล้วแล้วโพไซดอนก็สับเข้าไปแล้วแต่ว่าผมเจอรีไวล้วงแผงหลังโอ้โหรีไวก็ยังเป็นรีไว โอ้โหมีโอกาสที่จะโดนสวนใช้ก่อนละกันขอใช้หน่อยโอ้โห คือรีไวฝ่ายตรงข้ามคือล้วงแผงหลังผมยับยับเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรโอ้โหแต่ก็ โอ้โห ดิ้นหมดเลย บาวล็อกของผมคือดิ้นเลย เจอ โอ้โห เจอหลายๆตัวของทีมฝั่งตรงข้ามคือทำพิษเหมือนกันเกมนี้ประมาทไม่ได้ผมขอใช้ทีม A เป็นทีมหลักแล้วกัน เพราะว่าถ้าผมใช้ทีม A อย่างน้อยก็มี combo ตัดแร่คู่กับหยุดห้าแถมไม่พอมีเพิ่มแร่อีกน่าจะพอสู้ได้ เอเลนเอาแล้ว จังหวะนี้ผมว่าน่าจะจบป้อมได้แล้วแหละ ไม่น่าจะโดนสวนแล้ว เพราะว่าเขาไม่มี item พายุแล้ว เรียบร้อยไหมเอเลนเขกป้อมแล้ว จังหวะนี้ผมว่าน่าน่าจะชนะแหละ การันตี win rate เรียบร้อยนี่ไงชนะแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูเกียร์แล้วกันว่าเกียร์ของเขาทั้งหมดเป็นยังไงกันบ้าง ตั้งแต่ที่ผมตีมา แล้วก็มีหลายคนถามผมเข้ามาเยอะมากๆว่าคลิปอยากส่องก็ต้องสุ่มตอนนี้หายไปไหนคือ ผมอยากบอกตรงๆเลยว่าผมเลิกทำไปแล้ว เนื่องจากว่า ไอ ดี นี้มีความเสี่ยงสูงที่จะโดนแบนอีกครั้ง ไม่ใช่ว่าผมเล่นโปรหรือว่าโปรแกรมอะไรหรอก แต่ว่ามันเป็นเพราะการ add เพื่อน ถึงแม้ว่าผมจะเพิ่มช่องทางใหม่แล้วก็ตามแต่มันยังมีคนที่แบบไปดูคลิปเก่าๆแล้วก็ add เพื่อนผมมาอยู่เรื่อยๆ ผมก็เลยปิดรับเพื่อนอัตโนมัติ แล้วก็เลิกที่จะไม่ได้รับเพื่อนแล้วแหละ เพราะว่ามันมีโอกาสเสี่ยงสูงมากๆที่จะโดนแบนอีก รอบก่อนคือผมแก้ยากมากๆ แก้แบบทั้งวันทั้งคืนเลยกว่าจะกู้ได้ คือผมลองทุกวิธีที่ผมแบบแทบจะใช้มาหมดแล้วแหละ ก็กว่าจะกู้ได้มันยากมากๆ ผมก็เลยไม่อยากเสี่ยงดีกว่า ก็เลยเลิกที่ทำคอนเทนต์นี้ไป แต่ว่า ในอนาคตก็อาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆเข้ามาแทรกบ้าง ก็รอติดตามกันได้เลยอ่ะตอนนี้คือ อ่ะผมงดไปแล้ว ก็ประมาณนี้แหละ ทีมนี้ใส่เกียร์ยังไง เกียร์ของเขาถือว่าสุดมากๆ แต่ว่าเกียร์ที่ดีที่สุดเขากลับไปติดให้กับเรนเจอร์เวลร้อยสี่สิบอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วเกียร์ของเขาเหนือกว่าผมเยอะเลย อ่ะอีกทีมหนึ่งทีมของคุณกล้าทีมนี้ โอ้โหบอสมืดเก้าดาว max อีกตัวหนึ่งก็เป็น hyper ธรรมดา แต่ว่าเขามีเกียร์ลดแร่สองจุด ไม่รู้ว่าเขาไปติดให้กับเจ้าตัวนั้นทำไมไม่ติดให้กับแซลลี่ ตรงนี้ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดยังไง แต่ก็โอเคแหละ แล้วแต่เขาเลย ก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาเปิดกาชาเสริม ไอ ดี เล็กๆน้อยๆแล้วกัน แล้วก็มาดอง ruby ซึ่ง ruby ตอนนี้ก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ruby อีกนานเลยกว่าผมจะได้เปิดอีกครั้งนึงก็อดทนกันต่อแล้วกัน ใครที่เก็บสะสม ruby ได้เท่าไหร่แล้ว ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ส่วนใครที่ไม่อยากดอง ruby ให้เสียเวลาอยากจะเติม ruby เลย และกำลังหาร้านที่เติมถูกๆอยู่ผมขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า หก ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่เป็นสายเติมแพ็กเกจหรือว่าสายจัดแพ็กเกจก็อย่าลืมไปเติมกันได้ ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย หรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone อยู่อยากจะเติมแพ็กเกจรายวัน แพ็กเกจรายเดือน หรือแพ็กเกจรายปีก็ตาม ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description ใต้คลิปนี้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ